ฝนตกนะคะ ชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวเดินถ่ายให้ดูหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวก็นั่งรถกลับบ้านเนาะ เอาบรรยากาศให้ดู เดี๋ยวไปนั่งทำงานต่อในห้องค่ะ หาดจอมเทียน บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ อากาศดีๆ อากาศดีๆ ฝนตก อากาศเย็นสบายค่ะ โอ้อยากให้เป็นแบบนี้ทุกวัน ฝนตกทุกวัน น่าจะดี ฝนตกคนก็ไม่ได้นั่งชายหาดนะคะ เพราะว่าอากาศน่านอนมาก เดี๋ยวไปทำอาหารร้อนๆอุ่นๆ เป็นพวกแกงพวกซุปนะคะ วันนี้อยากทำแกงอ่อม แกงอ่อมหมูค่ะ มีหมูมีไก่อาจจะทำหมูก็ได้ ใส่มะเขือ อากาศแบบนี้อยากกิน อุ้ยอากาศดีมากๆเลยค่ะ เวลาว่างๆ มาเที่ยวชายหาดก็ดี ได้เดินบ้างก็ดี บางครั้งก็ชอบนั่งสองแถวถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่า เวลาวิวออกมามันสวย นั่งรถยนต์มันถ่ายได้ ก็สวยคนละแบบ แต่นั่งรถสองแถวมันก็จะได้เป็นฟีลแบบ อีกแบบหนึ่งอะค่ะ อยากถ่ายให้ดูแบบหลายๆแบบ ก็หวังว่าทุกคนคงชอบเป็น คลิปเรียวๆแบบนี้นะคะ บรรยากาศแบบนี้เนาะ หลายๆคนที่ติดตามก็บางคนเขาก็ ชอบ วิดีโอที่หญิงทำเป็นแบบตัดต่อก็มีนะคะ ถ่ายเป็นช็อตๆแล้วก็มารวมเสียกัน ก็จะเป็น มุมกล้องสวยๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่บางคลิปก็จะเป็นเรียวๆแบบนี้เนาะ ก็ มีหลายแบบ เดี๋ยวเดินให้ได้ประมาณสัก แปดนาทีก่อนนะคะ บรรยากาศให้เพื่อนๆดู สวยๆ เดี๋ยวเราค่อยนั่งรถกลับกัน ชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน บรรยากาศมันสวยก็เลยอยากถ่ายรูป สวยจัง อากาศดีค่ะ นานมากที่ไม่ได้เจออากาศแบบนี้ ชอบหน้าฝนมากๆค่ะ ฤดูฝนชอบไป นั่ง ที่ร้านกาแฟ ถ้ามีเวลานะคะ หรือนั่ง ที่ห้องนะคะ ทำงานไปแล้วก็ฟังเพลงที่เราชอบ ชอบมากๆค่ะ ยิ่งฝนตกนะคะ เปิดระเบียงรับลม คือที่สุดแล้วค่ะ สำหรับหญิงนะคะ คือชอบมาก โอ้ย บรรยากาศ อันนี้ก็ร้านประจำนะคะ ร้านตรงนี้ก็ร้านประจำเดี๋ยวให้ดู ร้านนี้ก็จะมาทุกวัน Rabbit on the Moon ก็จะเป็นร้านคาเฟ่ทั่วไปนี่แหละ เป็นคาเฟ่สวยๆนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยกว่าบาทนะคะ หนึ่งโอ้ร้อยสิบบาท สิบ สิบห้า ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบห้า ประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้แพงเกินไปค่ะ ไก่ย่างยังไม่สุก โอ้ อากาศดีจังเลย ชอบ เดี๋ยวลง ลงไปเดินข้างล่างดีกว่า ชอบอากาศ โอ้ อากาศดี มากๆ อือหือ อากาศดีมากๆค่ะ กระรอกก็เยอะนะแถวเนี้ย เนี่ย กระรอกเยอะ อากาศดีดีซื้อ อะไรไปดี เนาะ อากาศอย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็จะช่วงนี้เขาจะมีการรณรงค์การเลือกตั้งนะก็จะมีรถ แบบเนี้ยค่ะรถเขาเรียกรถอะไรอะ รถหาเสียงเหรอ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีหลายๆพรรคนะคะที่ เขา รณรงค์หาเสียงทางโซเชียลมีเดียนะคะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง นะคะ เออ อยู่ในใจนี้แหละค่ะจะเลือกใครก็อยู่ในใจนี้แหละ ไปดู เสียงดังไหมคะเพื่อนๆอ่ะขึ้นข้างบนดีกว่า รู้สึกเสียงรองเท้าเสียงดัง ข้างล่างมันเป็น ทราย อากาศอย่างที่เห็นเลยค่ะ วันนี้ก็คงน่าจะได้เท่านี้เพื่อนๆนะสองคลิป อาจจะลงช่วงเย็นๆถ้าได้ออกมานะคะเพราะว่า พอขึ้นห้องแล้วก็ไม่อยากลงมาเท่าไหร่ นะ อากาศดีก็อยากทำงานแล้วก็ อยากเคลียร์งานให้มันเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อน บรรยากาศเรียวๆค่ะอย่างที่เห็นเลย ก็หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะเอาบรรยากาศแบบนี้มาให้ดูเนาะ บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยค่ะหาดจอมเทียน นกพิราบนี่เยอะมากๆนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าให้อาหารเขากินอย่างเงี้ยเขาก็จะ บินมาเยอะเลย แล้วก็คลอดลูกคลอดหลานเต็มไปหมดบางบางครั้งเขาก็ เนี่ยอยู่รวมกลุ่มกันแบบเนี้ยแต่ก็ ไม่ให้อาหารดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันขยายพันธุ์ เยอะแล้วก็ทำให้ชายหาดสกปรกนะตามต้นไม้สกปรก เอาบรรยากาศให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ จ้ะเอานี้แหละแล้วก็เอาข้าวเหนียวด้วย